มาตัดหญ้านะครับ อุปกรณ์ที่ ห้าม ขาดบ่ได้มีอยู่สามอย่างหลักๆครับผม อุปกรณ์สำคัญเลยครับในการตัดหญ้าเพื่อป้องกันความปลอดภัยของเจ้าของนะครับเนาะก็จะมี หมวกกันน็อกครับ หมวกกันน็อกนะผมมาไว้ใส่เวลาตัดนะครับผม แล้วก็จะมีอีกอย่างก็คือ บูทครับ รองเท้าบูทป้องกัน หน้าแข้งนะครับผม แต่ที่สำคัญสุดที่พลาดบ่ได้และห้ามขาดเลยก็คือตัวนี้ครับผม น้ำกินครับถ้าขาดตัวนี้คือ ตายครับ เฮ็ดบ่ได้ครับผม ไปครับ สวัสดีครับผม พบกับฟางอินดี้คือเก่าครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไป ไปนาครับ ไปไปไฮ่ไปนาเนาะ พาไปตัดหญ้าครับผม ครับผมมื้อนี้ก็ว่าง ก็เลยสิไปเบิ่งนาแหน่ไปตัดหญ้านะครับผม ไปตัดหญ้าเราก็ต้องมีนะครับผมนี่ครับผม เครื่องตัดหญ้าเนาะครับเนาะ มีน้ำมันครับผมเตรียมไปครับผม เอาของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วก็ เราก็เดินทาง ไปนาเลยเนาะครับผม โอเคครับ บัดนี้เราก็มาฮอดนาแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ก็จะเอาของ ลงเตรียมตัดหญ้าแล้วครับผม มาตัดหญ้านะครับ อุปกรณ์ที่ ห้าม ขาดบ่ได้มีอยู่สามอย่างหลักๆครับผม อุปกรณ์สำคัญเลยครับในการตัดหญ้าเพื่อป้องกันความปลอดภัยของเจ้าของนะครับเนาะก็จะมี หมวกกันน็อกครับ หมวกกันน็อกนะผมมาไว้ใส่เวลาตัดนะครับผม แล้วก็จะมีอีกอย่างก็คือ บูทครับ รองเท้าบูทป้องกัน หน้าแข้งนะครับผม แต่ที่สำคัญสุดที่พลาดบ่ได้และห้ามขาดเลยก็คือตัวนี้ครับผม น้ำกินครับผม น้ำกินครับ ถ้าขาดตัวนี้คือ ตายครับ เฮ็ดบ่ได้ครับผม ไปครับ ไปเลย ตัดหญ้าเลยครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ มีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็ อยากมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเนาะครับเนาะ วิถีชีวิต บ้านนอกชนบทเฮาเนาะครับผม ก็มาตัดหญ้าก็ ก็จะมีแค่นี้แหละครับผม ตัดหญ้าพี่น้องได้เบิ่งได้เห็นแล้วก็ได้ฮู้ว่าเออนี่มีหมวกกันน็อก บ่แม่นไว้ใส่ขับรถได้อย่างเดียวเด้อครับก็ใส่ ตัดหญ้าได้ใส่ป้องกันเฮาได้ วันนี้ก็ตามตัดก็บ่แล้วง่ายดอกพี่น้องยังเหลืออีกอีกหลายอยู่ เมื่อยเซาเมื่อยก่อน ฮ้อนน้ำ ก็ ฟังดีก็จะขออนุญาตนะครับพี่น้องนะครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ เรามีอหยังที่จะแนะนำหรือว่านำเสนอฟังดี ก็แนะนำ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยครับผม ฟังดียินดีที่จะรับฟังทุกทุกคอมเมนต์ครับผม กินน้ำก่อนเมื่อยแห้งแล้วแค่นี้แหละครับผม ฟังดีก็ขอ ลาพี่น้องเลยนะครับผมเนาะขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามารับชม เรามา ให้กำลังใจฟังดีนะครับผมเนาะฟังดีก็บ่มีหยังตอบแทนนะครับผมนอกจากคำว่าขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับ เมื่อยกินน้ำก่อน